눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜
หนึ่งสองสาม
너와 시작하는 하루, 마치 내 인생의 포커스가 지금에 맞춰진 걸까? 따뜻한 모닝커피의 향기가 오늘 하루도 날 기대하게 만드는 걸. 우리 오늘은 또 어떻게 지낼까? 너를 바라만 보고 있어도 좋아. 아무 말도 하지 않아도 난 좋아. 너의 눈만 바라봐도 내 모든 걸 다 알 것 같아. 우린 너무 완벽하게.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับนะครับ หม่อมหลวงภัทรสุดา กิติยากรนะครับ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านรวมถึงสื่อมวลชนนะครับ ทุกท่านเลยนะครับผมเข้าสู่ในงาน Grand Opening นะครับณิญาสปาแอนด์ออนเซ็นนั่นเองที่นี่ครับเดอะพาซิโอเดอะพาซิโอพาร์คกาญจนาภิเษกครับ
ใช่แล้วค่ะ กาญจนาภิเษกค่ะ
และวันนี้อยู่กับผมนะครับจอมจอมปฐมพัฒน์อภิพัฒน์เดชากุลครับ
ค่ะ และดิฉันนางสาวคชาดากุหลาบซ้อนหรือฝ้ายไทยไหทองคำศิลปินจากค่ายไหทองคำค่ะ
ครับวันนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งวันพิเศษนะครับฤกษ์งามยามดีนะครับที่เราจะได้ใช้บริการสปาแอนด์ออนเซ็นระดับพรีเมียมเลยทีเดียว
ไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นแล้ว
ไม่ต้องไปถึงแล้ว
ออนเซ็นมาถึงประเทศไทยแล้วนะคะ
ใช่แล้วนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็จะอยู่ที่เดอะพาซิโอพาร์คกาญจนาภิเษกแห่งนี้จะอยู่ข้างๆธนาคารกรุงเทพนะครับ
ค่ะ
ฝั่งที่จอดรถของฝั่งสมาคมปักใต้เลยนะครับ ใครอยากใช้บริการก็มาตรงนี้ได้เลยนะครับ บริการของเรามีอะไรบ้างคะน้องฝ้าย
โอ้โห มากมายเลยทีเดียวค่ะ ที่นี่เป็นการนวดแบบครบวงจรค่ะทั้งเป็นแบบนวดแพทย์แผนไทยนะคะแบบสปานะออนเซ็นอาบน้ำแร่แช่น้ำนมสครับผิวมาร์คผิวนะคะ
ครับ ครับ
อบสมุนไพรค่ะ ทรีทเมนต์หน้า แว็กขนนะคะรวมไปถึงการนวดสลายไขมันด้วยอ่าอันนี้เหมาะสำหรับคนที่รักสุขภาพ
อือหือ ใช่ครับ โดยผู้เชี่ยวชาญแล้วก็เฉพาะทางด้วยสำหรับที่นี่เลยนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
แต่ก็สำหรับเดือนนี้เองเรายังมีโปรโมชั่นพิเศษในช่วงของการ Grand Opening ด้วยนะครับเราจะมีส่วนลดกว่า
ใช่แล้วค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยตลอดเดือนพฤศจิกายนนั่นเอง ดังนั้นใครสนใจอยากจะมานวดสปาออนเซ็นแบบครบวงจรแบบนี้มาได้ที่ณิญาสปาแอนด์ออนเซ็นนั่นเองครับ และในลำดับต่อจากนี้นะครับเราจะเข้าสู่พิธีการเปิดนะครับอย่างเป็นทางการนะครับ ผมจะขอเรียนเชิญนะครับคุณณิญาหรือคุณณิญารินจิระอัศรวัฒน์นะครับ
ค่ะ
ได้ขึ้นกล่าวนะครับต้อนรับและกล่าวถึงวัตถุประสงค์ของสปาแห่งนี้ครับเรียนเชิญครับ
นะคะที่เป็นเกียรติให้มาที่มาเปิดงานในครั้งนี้ค่ะ แล้วก็ อาขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านแล้วก็แขกทุกท่านที่มานะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะที่ได้เปิดสปาที่นี่ที่พาซิโอกาญจนานะคะก็ก็เล็งว่าก็คือมองว่าปัจจุบันเนี่ยค่ะ ทุกคนเนี่ย มีการทำงานเกิดการเมื่อยล้าเกิดเกิดความเครียดทุกอย่างก็คือสะสม แล้วก็ คือในในไทยเนี่ยค่ะจะไม่ค่อยมีแบบว่าออนเซ็นที่แบบว่าเป็นเป็นออนเซ็นแท้ๆแบบที่มันเป็นออนเซ็นส่วนตัวเราก็เลยคิดว่าเออในโซนนี้มันไม่มีในในส่วนของออนเซ็นที่แบบเป็นออนเซ็นส่วนตัวเราก็เลยมาเปิดที่นี่เป็นที่แรกค่ะของที่นี่ค่ะก็จะเป็นออนเซ็นแท้แล้วก็มีแร่ธรรมชาติอะไรจากญี่ปุ่นแท้เลยค่ะ ก็จะช่วยในเรื่องของผิวพรรณเรื่องการหมุนเวียนของเลือดแล้วก็ช่วยเรื่องสุขภาพค่ะแล้วก็ในส่วนของ สครับผิวก็จะใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับสภาพผิวของแต่ละคนค่ะก็จะสำหรับคนที่มีผิวแห้งก็จะเป็นผลิตภัณฑ์อีกแบบผิวมันก็จะผลิตภัณฑ์อีกแบบซึ่งก็จะพอทำเสร็จก็จะรู้สึกได้เลยว่าผิวเนี่ยก็จะลื่นแล้วก็มีความใสขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนเรื่องของการนวดนะคะก็จะมีผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของ อาการนวดและทุกคนก็เป็นผู้เชี่ยวชาญที่สามารถที่จะนวด ออฟฟิศซินโดรม นวดแบบทำให้แบบผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะนวดอโรมาก็จะมีหลายๆอย่างทั้งนวดหน้าขัดหน้ามีครบวงจรค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะก็ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆค่ะก็ใครที่อยู่แถวนี้นะคะก็ก็สามารถที่จะมา มา ลองใช้บริการดูได้นะคะเพราะว่าเดือนนี้เดือนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษค่ะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะทั้งเดือนค่ะขอบคุณค่ะ
ครับนะครับเปิดทุกวันตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา นะครับผมก็สามารถมาได้นะครับและเดี๋ยวช่วงนี้เรียนเชิญคุณณิญารินได้พักผ่อนสักครู่นะครับ
สักครู่ก่อนนะ
ครับและในลำดับต่อไปนะครับผมขอเรียนเชิญหม่อมหลวงภัทรสุดากิติยากรนะครับได้ขึ้นกล่าวอวยพรและกล่าวเปิดนะครับณิญาสปาแอนด์ออนเซ็นครับเรียนเชิญครับ
ค่ะก็ หม่อมหลวงภัทรสุดากิติยากรนะคะหม่อมหลวงวงเวียนค่ะก็ยินดีมากๆเลยที่ได้มาร่วมเปิดงานใน ของคุณณิญานะคะสปาแอนด์ออนเซ็นนะคะก็เป็นสปาแบบที่ไม่เคยเห็นจริงๆเพราะว่ามีครบวงจรมากๆบางที่ก็จะเป็นแบบว่าไม่มีมีสปาอย่างเดียวมีแต่นวดไม่มีแว็กไม่มีอะไรเมื่อกี้เปิดเมนูดูโอ้โหเลือกไม่ถูกเลยค่ะว่าจะทำอะไรก่อนก็สาวๆคนไหนนะคะแล้วก็ลูกค้าคนไหนที่สนใจจะมาผ่อนคลายรับรองว่าถ้าเข้ามาที่นี่เนี่ยคือได้รับ ผลตอบรับดีมากๆเลยได้ดูแลหลายๆอย่างเลยค่ะแล้วก็วงเวียนขอ ให้ร้านของพี่นิวนะคะ หรือว่าคุณณิญาค่ะ ประสบความสำเร็จค่ะ แล้วก็กิจการเจริญก้าวหน้าค่ะ รุ่งเรืองรุ่งเรืองรวยรวยค่ะ ปังปังเป็นเศรษฐีพันล้านหมื่นล้านเลยค่ะ ก็ขอบคุณนะคะที่เชิญมาวันนี้ก็วงเวียนขอเปิดงานไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ และในลำดับต่อไปเราจะเป็นการติดภารกิจนะครับ
ติดภารกิจด่วนค่ะ
모든 게 다 잘
ตอนนี้น่าจะพร้อมแล้วนะคะ
เดี๋ยวให้พี่ๆสื่อมวลชนได้ถ่ายรูปกันก่อนนะครับ
เดี๋ยวเราถ่ายเก็บภาพก่อนนะคะ
เดี๋ยวเราจะเป็นการตัดริบบิ้นตรงนี้เลยนะฮะเพื่อจะได้เก็บภาพได้อย่างสวยงาม แล้วก็ตัดริบบิ้นอย่างเป็นทางการครับเรียนเชิญนะครับหม่อมหลวงภัทรสุดากิติยากรนะครับผมได้เป็นประธานในการตัดริบบิ้นเปิดณิญาสปาแอนด์ออนเซ็นครับเราจะนับถอยหลังพร้อมกันนะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง และนี่คือณิญาสปาแอนด์ออนเซ็
เป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
น ใช่ครับผมก็มาใช้บริการกันได้นะครับ เปิดแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาที่เดอะพาร์คเดอะพาซิโอพาร์คกาญจนาภิเษกนั่นเองครับ และในลำดับต่อจากนี้เดี๋ยวจะได้ชมด้านในกันนะครับ
ชมด้านในร้านไม่ก็ท่านใดที่ชอบสครับผิว
แล้วเดี๋ยว
ดูแลผิวพรรณของท่านนะ ก็จะมีการมาร์คผิวด้วยนะ รวมไปถึงการอบผิวพรรณให้สวยงามผุดผ่องโดยการอบสมุนไพรนั่นเองนะคะ แล้วก็ทรีทเมนต์หน้านะคะ แล้วก็แว็กขน
너의 눈만 바 라 봐도 내 맘을 들킬 것 같 아.
นวดสลายไขมันให้กับ ผู้คนที่มานะคะทางด้านการนวดสปานั่นเองนะคะ
우린 너무 완벽하게 모든 게 다 잘 맞아서 가끔 난 걱정이 돼. 네가 날 떠나가 버릴까봐. 쓸데없는 다른 걱정 따위 생각하지 말기로 해. 오늘은 우리 기다렸던 데이트 날이야. 손을 잡아줘.
ก็เป็นที่แรกๆเลยนะคะเพราะโรงเรียนไม่เคยเห็นเหมือนกันที่จะทำเป็นสปาออนเซ็นค่ะก็รู้สึกว่าแปลกใหม่มากๆ แล้วก็น่าคอร์สนี้น่าทำนะคะน่าทำมากๆเพราะว่าเห็นมีออนเซ็นน้ำแร่น้ำนมอะไรอย่างงี้ด้วยน่าสนใจมากๆเลยค่ะเพราะว่าเคยไปที่ญี่ปุ่นไปที่ไปลงออนเซ็นมันผ่อนคลายมากๆเลยค่ะคือมีทั้งน้ำอุ่นน้ำเย็นแล้วก็น้ำแร่น้ำนมคือถ้ามาที่นี่ก็ไม่ต้องไปที่ญี่ปุ่นค่ะไม่ต้องเสียค่าตั๋วแพงๆมาที่เนี่ยค่ะที่ณิญาสปาแอนด์ออนเซ็นค่ะได้เลยค่ะ
อืม
ส่วนตัวด้วย
เป็นห้องส่วนตัวค่ะ
private ด้วย
ลักษณะคล้ายที่ต่างประเทศไหมคะ
คล้ายค่ะเพราะว่าที่ต่างประเทศก็จะมีแบบอบส่วนตัวอย่างนี้เหมือนกันซึ่งคุณณิญาก็ทำได้เหมือนมากๆค่ะ
อืมค่ะ
ใช่ค่ะข้อมูลดีมาก
อ่าและ และอย่างเอ่อการที่เราเข้าไปอบออนเซ็นอย่างเงี้ยค่ะจะช่วยอ่าในร่างกายยังไงบ้างคะ
ค่ะช่วยในเรื่องของระบบไหลเวียนของเลือดนะคะอันดับแรกเลยเพราะมันจะก็จะมีแร่กำมะถันแร่ธาตุต่างๆที่อยู่ในนี้เรื่องผิวพรรณอะไรเงี้ยค่ะค่ะก็จะช่วยได้หลาย
ใช่เพราะว่ามันมีทั้งน้ำร้อนกับน้ำเย็นสลับกันแล้วก็มีน้ำมีน้ำนมด้วยเรื่องผิวด้วยฉะนั้นเนี่ยโมเมคิดว่าเรื่องระบบไหลเวียนของเลือดภายในแล้วก็เรื่องผิวข้างนอกเนี่ยไม่แห้งแน่นอนคิดว่าแบบ คิดมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยผิวได้ชุ่มชื้นคือดูแลทั้งภายในภายนอกเลยค่ะคอร์สนี้น่าสนใจมากๆเลย
อืมโอเคค่ะ
เมื่อยเมื่อยมานี่แบบโอเค
เหมือนที่ญี่ปุ่นไหมคะ
เมื่อยเมื่อยมานี่หายเลยเหมือนเลยค่ะ หายเลย หน้าหนาวพอดี
แล้วอย่างน้ำแร่น้ำน้ำนมอะไรอย่างงี้ต้องใส่ใส่ไปใน
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเค
ใส่ทีหลัง
อันนี้เป็นอันนี้เป็นธรรมชาติแต่ก็จะไม่มีสีมันก็จะมีหลายกลิ่นค่ะ กลิ่นลาเวนเดอร์กลิ่นกุหลาบแล้วแต่เราจะเลือกค่ะ
สลับกัน
แบงค์แบงค์เอาอีกไหม
ค่ะ
เอามือลงเอามือ ให้ท่านเอามือลงน้ำอีกไหม ค่ะ
ใส่เก่ง
รู้สึกยังไงบ้างคะหมอ
ก็รู้สึกสบายแล้ว <laughs> เพราะว่า
แค่จุ่มก็ผ่อนคลายแล้วรู้สึกเหนื่อย
นี่ขนาดแค่ตื้นๆนะเนี่ยมันความร้อนความอุ่นของเขามันพอดีอะค่ะพออะไรตึงๆมาหน้าเส้นมันน่าจะระบบไหลเวียนมันนั่นลงไปแบบมันผ่อนคลายสบายอะสบายแน่นอน
หนึ่งดื่มชาของเรานะครับในวันนี้นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคล
끌 어 줘. 내가 더 세게 널 끌어 안을게.
ของร้านของเราในวันนี้นั่นเองนะครับซึ่งเป็นโปรแกรมนะครับที่ทำให้เราผ่อนคลายดังนั้นใครมาเดินเล่นกันที่นี่หรือว่าทำงานมาแล้วเหนื่อยต้องการผ่อนคลายพักผ่อนมาที่นี่ได้เลยนะครับวันนี้จะเราจะสาธิตในการนวดเท้ากันก่อนนะครับ
네가 너 무 좋 아.
ซึ่งประเดิมนะครับกับท่านประธานของเรานะครับหม่อมหลวงภัทรสุดากรทดลองกันนะครับเป็นการสาธิต มาใช้บริการ ครับ
다
ครับ
지 말기로 해.
อืม
오늘은
ครับก็จะเลือกสรรผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับผมซึ่งต้องบอกว่ามีที่มีชื่อครบทุกอย่างเลย
เท้าค่ะ ค่ะ
เราเราใช้น้ำมันหรืออะไรช่วยทำอะไรยังไงให้ร่างกายเราเป็นยังไงบ้างคะ
ก็จะมีเอ่อก็จะทำให้เลือดลมดีบางคนที่จะเมื่อยล้าจากการเดินเยอะอย่างเงี้ยค่ะก็จะผ่อนคลายนวดไปนวดมาเริ่มจะหลับแล้วค่ะ
ต้องทำคอนเทนต์ก่อน
ค่ะ <chuckles> หม่องบอกว่าต้องทำคอนเทนต์ก่อน <chuckles> สบายไหมคะ
สบายค่ะเป็นคนเดินเยอะแล้วเท้ามัน
<chuckles> ค่ะ
ล้ามากเลย
ค่ะ
อ๋อพี่เขานวดไม่เจ็บเลยค่ะ แบบตอนที่ลูบอย่างเงี้ยเหมือนรู้สึกผ่อนคลายรู้สึกเหมือนปรับสมดุลแล้วเมื่อกี้น่าสนใจที่เขาบอกว่าอันนี้นวดนวดอันนี้คือสำหรับคนนอนไม่หลับด้วย
อืม
อันนี้ไม่เคยเจอค่ะ
ค่ะ
อันนี้ไม่เคยเจอวิธีนี้ว่าคนหลับยากหรือนอนไม่หลับถ้ากลับถ้านวดนวดเท้านวดฝ่าเท้าเขาจะปรับให้เรานอนหลับสบาย
อืม
น่าสนใจเหมือนกันโดยที่ไม่ต้องใช้ยาสักหน่อย
ค่ะ
แต่ว่าเราเป็นคนหลับอยู่แล้วแต่เพื่อนเราหลายคนที่ต้องกินยานอนหลับตลอด
อืม อืม
น่าทำเหมือนกัน
หนูนี่นอนไม่หลับเลยต้องนวด
ค่ะ
ใช่ที่เขาบอกว่าเป็นวิธีแก้ได้โดยที่ไม่ต้องใช้ยา
อืม
ค่ะคุณหม่อมคะขอขอสอบถามหน่อยเพราะอ่ะหม่อมอาจจะเป็นอ่าคนที่ชอบแบบสปาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องการนวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วยอ่าเสริมสุขภาพเรายังไงได้บ้างค่ะ
จริงๆแล้วเราเป็นคนขับรถตลอดค่ะเราไม่ได้มีคนไม่ค่อยใช้คนขับรถเพราะว่าไม่ทันใจเราจะขับรถแล้วก็เราจะมีการทำงานที่เหมือนออฟฟิศซินโดรมหลังเราจะตึงทุกอย่างมันจะตึงไปหมดถ้าเราไปร้านอื่นนวดที่ไม่ดีและเจ็บไปเราก็ไม่ผ่อนคลายเราก็เลยเลือกที่จะเข้าสปาหรือว่านวดให้ผ่อนคลายอะค่ะทำให้ตอบโจทย์เรามากขึ้นเพราะเราก็ออกกำลังกายด้วยเวลาเราไปฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยเราหลังจากนั้นก็ต้องนวดซึ่งเราก็ต้องหาเวลามาสปาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบอาจจะไม่ได้นวดอย่างเดียวผ่อนคลายด้วยอย่างออนเซ็นอย่างเงี้ยก็คิดว่าช่วย
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นเรื่องของการนวดเท้าปรับสมดุลหลายๆอย่างให้การไหลเวียนของเลือดดีเพราะว่าเราก็นอนดึกซึ่งคิดว่าถ้าเป็นการนวดหรือการทำให้ภายในกับภายนอกเราดีขึ้นน่ะน่าจะปรับฮอร์โมนเราได้ดีขึ้นนะคะเลยรู้สึกว่าอย่างเงี้ยก็รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นอืม
แล้วเท่าที่เราดูแล้วอะค่ะภาพรวมของร้านเนี่ยค่ะคือจะช่วยให้ประชาชนที่เข้ามาใช้บริการเนี่ยสามารถผ่อนคลายได้หมดทั้งทั้งเนื้อทั้งตัวเลย
อันนี้สำหรับเรามั่นใจเลยค่ะเพราะว่าเราของวงเวียนเนี่ยไม่เคยเห็นที่ไหนที่ครบวงจรเท่านี้ค่ะคืออย่างเวียนทำทุกอย่างที่เกี่ยวกับความสวยความงามเช่นเข้ามาทำหน้าขัดหน้าทำสปาหรือจะมีออนเซ็นขัดตัวที่สำคัญคือมีแว็กผู้หญิงทุกคนตอนนี้แว็กคุณผู้ชายก็เข้ามาแว็กได้คือคิดว่าครบแล้วนี่ยังพูดไม่หมดไม่รู้ว่ามีอะไรอีกค่ะเพราะว่าเมื่อกี้ดูในเมนูเหมือนมีมากกว่านี้อีก
ค่ะ อืม ค่ะ
มีอะไรเยอะแยะแล้วก็ที่สำคัญเลยจุดเด่นของที่นี่เมื่อกี้ดูในเมนูนะคะคือใช้แบรนด์เคาน์เตอร์แบรนด์มานวดหน้าซึ่งคนที่ใช้อยู่แล้วหรือโรงเรียนที่แบบใช้หรือใครที่ใช้เข้ามาก็เลือกได้เลยว่าจะแบรนด์อะไรมีหลายแบรนด์ค่ะคนจะถูกกับอันนั้นหรือไม่ถูกกับอันนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็จะเลือกได้คือมีลูกค้ามีมีให้ลูกค้าเลือกหลายอย่างมาก็คือครบวงจรจริงๆอันนี้จริงๆทั้งตัวเลยจริงๆหัวจรดเท้าค่ะ
ค่ะ
คิดว่าตอบโจทย์ลูกค้าแถวนี้มากๆ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
버스가 지금에 맞춰진 걸까?
มาถ่ายรูปก่อนก็ได้ค่ะ ค่ะ
따뜻 한 모닝커피의 향기가 오늘 하루도 날 기대하게 만드는데
มันจะหลุดแล้วอ่ะ
오늘은 또 어떻게 지낼까? 너를 바라만 보고 있어도 좋아.
พูดถึงเอ่อร้านสปาของคุณพี่เนาะที่วันนี้เห็นบอกว่ายกออนเซ็นมาถึงที่นี่เลยเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ ที่เปิดร้านครั้งนี้นะคะก็มองเห็นว่าปัจจุบันเนี้ยค่ะคือทุกคนน่ะก็จะมีความเมื่อยล้าเหนื่อยล้าในการทำงาน ไม่ว่าจะความเครียดอะไรต่างๆอะค่ะก็เลยมองว่าเออแถวเนี้ยไม่ได้มีออนเซ็นเลยก็เลยมาเปิดที่พาซิโอนี้ค่ะ ก็ก็จะเป็นออนเซ็นเพื่อสุขภาพสำหรับคนที่แบบมีความเมื่อยล้ามีปัญหาด้านสุขภาพ หลักๆเลยเนี่ยออนเซ็นเนี่ยก็จะมีแร่ธาตุต่างๆเยอะมากในธรรมชาตินะคะเวลาที่บางคนที่มีโรคอยู่แล้วที่เป็น สะเก็ดเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาได้แช่ตรงเนี้ยก็จะก็จะหายแล้วก็ดีขึ้นค่ะ ในส่วนของเรื่องของผิวพรรณอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะเหมาะสมกับ ทุกสภาพผิวคนที่ผิวมันต้องใช้ผลิตภัณฑ์แบบไหนคนที่ผิวแห้งต้องใช้ผลิตภัณฑ์แบบไหนเราก็จะมีการแนะนำก่อนก่อนทุกครั้งค่ะแล้วก็ในส่วนของเรื่องนวดหน้าเนี่ยค่ะเราก็จะใช้เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของแบรนด์เคาน์เตอร์แบรนด์ทั้งหมดค่ะ ก็จะเลือกผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าค่ะก็ก็เล็งเห็นว่าการเปิดในครั้งนี้ก็ก็พยายามทุ่มเททุกอย่างที่นำความรู้ที่เราเรียนมาและก็มาเปิดร้านเพื่อจะให้ ลูกค้าได้รับผล ประโยชน์ได้มากที่สุดอะค่ะค่ะ
ค่ะที่บอกว่าครบวงจรเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
มีตั้งแต่หน้าจรดเท้าเลยค่ะก็คือหน้าก็จะมีในส่วนของการนวดหน้านะคะนวดหน้าแล้วก็เป็นผัดเซลล์เป็นมาร์กเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตัวก็จะมีการสครับผิวมีการนวด <laughs> มีการนวดสลายไขมันส่วนเท้านี่ก็จะมีการนวดเท้าก็คือมีครบวงจรแล้วก็จะมีแว็กขนด้วยค่ะ ค่ะ
ค่ะทีต้องขอถามถึงมาตรฐานความปลอดภัยเนาะของร้านสปาแห่งนี้มีมาตรฐานความปลอดภัยยังไงบ้าง
ค่ะร้านสปาแห่งนี้ก็จะ พนักงานก็จะมีใบ จากกระทรวงสาธารณสุขทุกคนนะคะก็จะมีใบผ่านมาตรฐานทุกคนค่ะแล้วก็ทางเจ้าของร้านนะคะคือตัวของณิญาเองก็ได้ไปเรียน หลักสูตรผู้ดำเนินการสปาแล้วก็ได้ใบประกาศข้างหลังนี้มาทั้งหมดค่ะ
ค่ะเรื่องของความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะส
ค่ะ
เอ่อมีผู้ป่วยเข้ามาใช้บริการอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะเราก็จะมีการสัมภาษณ์ก่อนค่ะก็จะมีการถามข้อมูลก่อนว่ามีโรคประจำตัวไหมอะไรเงี้ยค่ะเหมาะสมไหมที่จะลงสมมุติว่าเขามีโรคประจำตัวเขาจะลงออนเซ็นได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะเราต้องถามก่อนค่ะสอบถามก่อนค่ะ จะมีการคัดกรองก่อนค่ะ
คาดหวัง ค่ะคาดหวังกับการเปิดร้านสปาที่นี่ยังไงบ้าง
ก็คาดหวังว่าจะประสบความสำเร็จแล้วก็มีลูกค้าเข้ามาใช้บริการเยอะๆค่ะอยากให้ลูกค้าได้รับผลประโยชน์ในส่วนนี้ที่เข้ามาบริการให้ได้รับผลประโยชน์สูงสุดค่ะ
ค่ะตอนนี้เริ่มมีติดต่อเข้ามาที่จะมาลง Onsen บ้างหรือยังคะ
มีแล้วค่ะเมื่อวานนี้ยังไม่ติดป้ายยังไม่เปิดเลยค่ะเมื่อวานกำลังเตรียมกันแล้วก็มีลูกค้าคนหนึ่งเดินเข้ามาถามว่า member เท่าไหร่อะไรยังไงซึ่งคนนั้นน่ะเขาก็ได้มีสมาชิกอยู่ที่อื่นที่ไกลทีนี้เขาบอกว่าตรงนี้ใกล้บ้านเขาแถวนี้ไม่มีเขาก็อยากมาสมัครอะไรเงี้ยค่ะก็เข้ามาสอบถามเยอะพอสมควรค่ะ
อืมเห็นบอกว่าตอนนี้จัดโปรโมชันอยู่ด้วยค่ะเป็นยังไงคะ
ค่ะ อ่าใช่ค่ะเฉพาะเดือนพฤศจิกายนนี้ก็คือเป็นเดือนที่เปิดร้านก็จะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะสำหรับลูกค้าทุกเมนูเลยค่ะ
ประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะ
아무 말도 하지 않아도 난 좋아. 너의 눈만 바라봐도 내 모든 걸 다 알 것 같아. 우린 너무 완벽하게 모든 게 다 잘 맞아서 가끔 난 걱정이 돼. 네가 날 떠나가 버릴까봐. 쓸데없는 다른 걱정 따위 생각하
สวยมาก
แล้วนะครับสำหรับคุณลูกค้านะครับที่ต้องการนะครับครบวงจรแบบนี้นวดสปาออนเซ็นแบบนี้นะครับมาได้เลยที่นี่ครับณิญาสปาแอนด์ออนเซ็นนั่นเองซึ่งเราเปิดกันที่นี่
แอนออนเซ็นค่ะ เดอะพาซิโอพาร์คกาญจนาภิเษกค่ะ
เดอะพาซิโอพาร์คกาญจนาภิเษกนั่นเองนะครับทุกวันเลยเวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ
นะครับวันมีหลากหลายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนวดสปาออนเซ็นอาบน้ำแร่แช่น้ำนมสครับผิวกายมีอะไรอีกฮะ
สครับผิว มาร์คผิวค่ะ อบสมุนไพรนะคะ แล้วก็ทรีทเมนต์หน้า แว็กขน นวดสลายไขมันโดยผู้เชี่ยวชาญนั่นเองนะคะ แล้วก็บอกได้เลยว่าเดือนนี้มีโปรดีๆโปรเปิดร้านของเรานะ
ใช่แล้ว อือหือ
โปรพิเศษทุกๆโปรแกรมทุกๆการนวด
ครับ
ทุกๆสปา ทุกๆแบบเลยนะคะ
อ่าฮะ
ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะคะตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายนนี้เลย
โอ้โห ใช่แล้วนะครับ นึกถึงความสวยผ่อนคลายแบบนี้สบายๆที่ณิญาสปาแอนด์ออนเซ็นนั่นเองนะครับ และวันนี้นะครับเราต้องขอขอบคุณนะครับสื่อมวลชนทุกๆท่านนะครับ แขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านด้วย และที่สำคัญนะครับ ขอขอบคุณนะครับ อาจารย์หมูอินเตอร์พันล้าน อาจารย์หญิงบ้านบารมีนะครับ
อาจารย์ลิลลี่ศรีมงคลค่ะ
อาจารย์ ครับผมและขอบคุณนะครับสำหรับประธานในพิธีในวันนี้นะครับหม่อมหลวงภัทรสุดากิติยากรที่ให้เกียรติเป็นประธานในวันนี้ด้วยนั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้ววันนี้เราสองคนหมดหน้าที่ลงแล้วนะครับ
ค่ะ
เจอกันได้ใหม่นะครับที่นี่เดี๋ยวเราจะมาใช้บริการ
ใช่แล้วค่ะ
<laughs> นะครับ และสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับทุกท่านด้วยนะครับ
말기로 해. 오늘은 우리 기다렸던 데이트 날이야. 손을 잡아줘. 오늘 데이트도 멋졌어. 너도 좋았어. 내일은 또 어떤 곳을 너와 함께 가볼까? 너와 함께 먹고 싶었던 명동 길거리 음식 내일 그걸 먹으러 가볼까? 너와 마주 앉은 지금이 난 좋아. 너의 맘도 알 것 같아. 모두 다 너의 눈만 바라봐도 내 맘을 들킬 것 같아. 아, 우린 너무 완벽하게 모든 게 다 잘 맞아서 가끔 난 걱정이 돼. 네가 날 떠나가 버릴까봐. 쓸데없는 다른 걱정 따윈 생각하지 말기로 해. 오늘은 우리 기다렸던 데이트 날이야. 손을 잡아줘. 꼭 끌어안아줘. 내가 더 세게 널 끌어안을게. 네가 너무 좋아. 우린 너무 완벽하게 모든 게 다 잘 맞아서 가끔 난 걱정이 돼. 네가 날 떠나가 버릴까봐. 쓸데없는 다른 걱정 따윈 생각하지 말 우리 기다렸던 데이트 날이야. 만 보고 있어도 좋아. 아무 말도 하지 않아도 난 좋아. 너의 눈만 바라봐도 내 모든 걸 다 알 것 같아. 우린 너무 완벽하게 모든 게 다 잘 맞아서 가끔 난 걱정이 돼. 네가 날 떠나가 버릴까봐. 쓸데없는 다른 걱정 따윈 생각하지 말기로 해. 오늘은 우리 기다렸던 데이트 날 너의 맘도 알 것 같아. 모두 다 너의 눈만 바라봐도 내 맘을 들킬 것 같아. 우린 너무 완벽하게 모든 게 다 잘 맞아서 가끔 난 걱정이 돼. 네가 날 떠나가 버릴까봐. 쓸데없는 다른 걱정 따윈 생각하지 말기로 해. 오늘은 우리 기다렸던 데이트 날이야. 손을 잡아줘, 꼭 끌어안아줘. 내가 더 세게 널 끌어안을게. 네가 너무 좋아. 우린 너무 완벽하게 모든 게 다 잘 맞아서 가끔 난 걱정이 돼. 네가 날 떠나가 버릴까봐. 쓸데없는 다른 걱정 따윈 생각하지 말기로 해. 오늘은.